ค่ะทางเมืองพัทยาค่ะแจ้งค่า PM สองจุดห้า ยังไม่ถึงขั้นวิกฤตนะคะหลังมีบางสื่อรายงานตัวเลขซึ่งเป็นค่าดัชนีมวลรวมขณะที่ค่า PM สองจุดห้า ของเมืองพัทยาตรวจวัดพบนะคะว่าอยู่ที่ สี่สิบ ไมโครกรัมยังไม่ถึงขั้นวิกฤตค่ะ นายมาโนชหนองใหญ่รองนายกเมืองพัทยาค่ะก็เป็นประธานในการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ในพื้นที่เมืองพัทยาโดยเผยว่ามีบางสื่อค่ะบางสำนักนะคะรายงานค่าฝุ่น PM สองจุดห้า ของเมืองพัทยาสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ Air Quality Index นะคะ แท้จริงแล้วค่ะมีปริมาณฝุ่น PM สองจุดห้า เพียง สี่สิบ ไมโครกรัมเท่านั้นส่วนของค่า เอ คิว เอ เนี่ยนะคะหรือว่าดัชนีคุณภาพอากาศรวมที่เป็นข่าวไม่ใช่ค่าฝุ่นแต่ก็คือค่าของ เอ คิว ไอ โดยรวมของเมืองพัทยาค่ะทั้งนี้ก็คือ เอ คิว ไอ ก็คือดัชนีคุณภาพอากาศในการในภาพรวมนะคะที่ประกอบด้วยมลพิษทางอากาศ หก ชนิดค่ะได้แก่ค่า PM สองจุดห้า PM สิบ ก๊าซโอโซนก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์และก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ค่ะสำหรับค่าฝุ่น PM สองจุดห้า ในเมืองพัทยาและอำเภอบางละมุงนะคะอยู่ในขั้นสีส้มหรือสีเหลืองซึ่งปัจจัยที่ก่อให้เกิดฝุ่น PM สองจุดห้า ก็เกิดจากการก่อสร้างในเขตชุมชนการจราจรที่คับคั่งบางช่วงเวลาซึ่งเมืองพัทยาก็มีการตระหนักถึงปัญหา PM สองจุดห้า ค่ะหากพื้นที่ใดเป็นพื้นที่สีแดงจะแจ้งเตือนไม่ให้ประชาชนนั้นออกกำลังกายพร้อมกับกำชับไม่ให้ทำกิจกรรมกลางแจ้งโดยหลังจากนี้หากพบค่า PM สองจุดห้า เข้าสู่ภาวะสีส้มและสีเหลืองเมืองพัทยาจะได้ส่งให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการฉีดล้างฝุ่นละอองตามพื้นถนนอีกทั้งยังได้กำชับให้ผู้รับผิดชอบพื้นที่ก่อสร้างให้ลดปริมาณฝุ่นละอองด้วยการพรมน้ำบริเวณพื้นที่ก่อสร้างนอกจากนี้เมืองพัทยาไม่อนุญาตให้เผาป่าหรือว่าเผาขยะกลางแจ้งเด็ดขาดหากพบก็จะถูกดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดค่ะ